ฮะตู้ ATM มันแจกเงิน
สนิทนะแต่ไม่มากคือทั้งหัวใจฉันจะมีแค่เธอ
กดหาอะไรวะ คนก็จะรักกันไปห้ามเขาได้ไง
นี่ลูกชายผมที่บอกว่าจะฝากฝึกงานที่แผนกไง
สวัสดีครับ ผมโยครับ คุณเจ็บ หัวใจคุณเจ็บว่างหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วนะคบแฟนหรือคบชู้อ่ะต้องมาคอยหลบๆซ่อนๆอ่ะ
งั้นก็แต่งงานกันเลยดีกว่า
โอเคก็แสดงว่าเธอยอมลาออก
เราขอเธอแต่ง แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะลาออก
งั้นเอางี้
ตู้ ATM ที่ชลบุรีอ่ะจ่ายเงินเกินไปแสนสาม
ถ้าเธอตามเงินกลับมาได้อะเรายอมลาออกเลยอ่ะ
แค่นี้
รายชื่อคนกดเงินไปวันนั้นนะครับ
คุณจิ๊บเขาก็เห็นรายชื่อพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเธอทำไม่ได้อ่ะ
เราลาออกเอง ผมว่าคนที่ได้เงินเกินไปเนี่ยน่าอยู่รายชื่อพวกนี้แหละครับ เงินนั้นผมก็ดาวหมอใส่ไปหมดแล้วอ่ะ
ของมึงอะยังโชคดี ของกูนี่เนี่ย
เฮ้ย เอาชุดตำรวจที่ไหนมาใส่ครับเนี่ย
เราไปเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันดีกว่าครับ จะโกงกันแล้วโดนจับได้แบบเนี้ยมันน่าอายรู้เปล่า
นี่แหละแต่งออกมากับหลุดไปรษณีย์
ทิชชู่เหรออย่าเคลี้ยงมามันเจ็บมันเจ็บ
มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหว สนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่ได้และขอไว้นานคือรักที่ฉันที่ปันให้ใคร